สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 17 เมษายน พระธรรม 2 ซามูเอลบทที่ 1 บทที่ 2 และพระธรรมลูกาบทที่ 14 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 24 ให้เรามาเริ่มต้นที่พันธสัญญาเดิม 2 ซามูเอลบทที่ 1 ดาวิดคร่ำครวญถึงซาอูลกับโยนาธาน ต่อมาหลังจากซาอูลสิ้นพระชนม์แล้ว เมื่อดาวิดกลับจากการโจมตีของอามาเลก ดาวิดก็พักที่ศิลาได้ 2 วัน พอวันที่ 3 นี่แน่มีชายคนหนึ่งมาจากค่ายของซาอูลเสื่อมเสื้อผ้าขาดและมีผงคลีติดอยู่บนศีรษะเมื่อเขามาถึงดาวิดก็ย่อตัวซบหน้าถึงดิน ดาวิดถามเขาว่าเจ้ามาจากไหน เขาตอบว่าข้าพเจ้าหนีมาจากค่ายอิสราเอล ดาวิดถามว่าขอบอกข้าหน่อยเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้าง และเขาตอบว่าพวกทหารหนีจากสงครามและล้มตายมากมาย ซาอูลและโยนาธานราชโอรสของพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ด้วย ดาวิดจึงถามชายหนุ่มที่มาบอกนั้นว่าเจ้าทราบได้อย่างไรว่าซาอูลและโยนาธานราชโอรสของท่านสิ้นพระชนม์ชายหนุ่มที่บอกท่านนั้นตอบว่าบังเอิญข้าพเจ้ามาที่ภูเขากิโบอานี่แน่ซาอูลทรงยืนพิงหอกของพระองค์อยู่และนี่แน่รถรบและทหารม้าก็มาใกล้พระองค์เมื่อพระองค์ทรงเหลียวมาเห็นข้าพเจ้าก็เรียกข้าพเจ้าและข้าพเจ้าทูลตอบว่าข้าพระบาทอยู่ที่นี่พระองค์ตรัสถามข้าพเจ้าว่าเจ้าคือใครข้าพเจ้าตอบทูลพระองค์ว่าข้าพระบาทเป็นคนอามาเลกพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงมายืนข้างเราและฆ่าเราเสียเพราะเราเจ็บปวดสาหัสแต่เรายังมีชีวิตอยู่ข้าพเจ้าจึงยืนอยู่ข้างๆพระองค์และประหารพระองค์เสียเพราะข้าพเจ้ารู้ว่าหลังจากทรงล้มลงแล้วพระองค์ก็ไม่สามารถจะดำรงพระชนม์ได้อีกและข้าพเจ้าก็ถอดมงกุฎบนพระเศียรและกำไลที่พระกรและข้าพเจ้าก็นำสิ่งเหล่านี้มาให้เจ้านายของข้าพเจ้าแล้วดาวิดก็ฉีกเสื้อของตนและคนทั้งปวงที่อยู่กับท่านก็ทำเหมือนกันและพวกเขาคร่ำครวญและร้องไห้และอดอาหารจนถึงเวลาเย็นให้ซาอูลและโยนาธานราชโอรสของพระองค์และให้ประชากรของพระยาเวห์และพงศ์พันธุ์อิสราเอลเพราะพวกเขาต้องล้มตายด้วยดาบและดาวิดถามคนหนุ่มที่บอกว่าเจ้ามาจากไหนเขาตอบว่าข้าพเจ้าเป็นบุตรคนต่างด้าวคนอามาเลกดาวิดถามเขาว่าทำไมเจ้าไม่เกรงกลัวในการยื่นมือออกทำลายผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้และดาวิดก็เรียกคนหนึ่งในหมู่คนหนุ่มบอกว่าจงไปฆ่าเขาและเขาก็ฆ่าชายคนนั้นตายดาวิดกล่าวแก่ชายคนนั้นว่าความผิดเรื่องความตายของเจ้าตกอยู่กับเจ้าเพราะปากของเจ้าปรักปรำตัวเจ้าเองว่าข้าพเจ้าได้ฆ่าผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ดาวิดก็คร่ำครวญตามคำคร่ำครวญต่อไปนี้เพื่อซาอูลและโยนาธานราชโอรสของพระองค์และท่านกล่าวว่าควรจะสอนบทเพลงคันธนูนี้แก่พงศ์พันธุ์ยูดาห์นี่แน่ถ้อยคำนั้นก็บันทึกไว้ในหนังสือยาชาว่าโอ้อิสราเอลเอ๋ยศักดิ์ศรีของท่านถูกประหารเสียแล้วบนที่สูงของท่านวีรบุรุษหลุดล้มลงได้อย่างไรอย่าบอกเรื่องนี้ในเมืองกัตอย่าประกาศเรื่องนี้ที่ถนนเมืองอัชเคโลนเกรงว่าพวกบุตรีคนฟิลิสเตียจะร่าเริงเกรงว่าบุตรีของพวกเขาที่ไม่ได้เข้าสุนัตจะลิงโลดเทือกเขากิโบอาเอ๋ยขออย่ามีน้ำค้างหรือฝนบนเจ้าหรือทุ่งนาที่ทำให้เครื่องถวายเพราะว่าที่นั่นโล่ของวีรบุรุษมนทินแล้วโล่ของซาอูลไม่ได้ถูกเจิมด้วยน้ำมันอีกต่อไปคันธนูของโยนาธานไม่ได้หันกลับมาจากโลหิตของพวกที่ถูกฆ่าจากไขมันของเหล่านักรบและดาบของซาอูลก็ไม่ได้กลับมาว่างเปล่าซาอูลและโยนาธานเอ๋ยผู้ที่เป็นที่รักและน่ายินดีจะอยู่หรือมรณาทั้งสองไม่แยกจากกันทั้งสองก็เร็วกว่านกอินทรีทั้งสองแข็งแรงกว่าสิงห์บุตรีของอิสราเอลเอ๋ยจงร้องไห้เพื่อซาอูลผู้ประดับพวกเจ้าอย่างโอ่อ่าด้วยผ้าสีแดงเข้มและผู้ทรงประดับอาภรณ์ทองคำเหนือเครื่องแต่งกายของพวกเจ้าวีรบุรุษก็ล้มลงเสียแล้วหนอ ในศึกสงครามโยนาธานก็ถูกสังหารอยู่บนที่สูงของท่านโยนาธานพี่ชายของข้าพเจ้าเอ๋ยข้าเป็นทุกข์เพื่อท่านท่านเป็นที่ชื่นใจของข้ามากความรักของท่านที่มีต่อข้านั้นอัศจรรย์เหนือกว่าความรักของสตรีวีรบุรุษล้มลงได้อย่างไรและเครื่องยุทโธปกรณ์ก็พินาศไปพันธสัญญาใหม่ลูกาบทที่14ข้อ1ถึง24พระเยซูไปที่บ้านของฟาริสีครั้งหนึ่งในวันสะบาโตพระเยซูรับประทานอาหารที่บ้านของฟาริสีผู้หนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดาผู้นำพระองค์ถูกเฝ้าสังเกตอย่างพินิจพิเคราะห์และเบื้องหน้าพระองค์ยังมีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นโรคม้านน้ำพระเยซูถามพวกฟาริสีและผู้เชี่ยวชาญฝ่ายกฎบัญญัติว่าเป็นการถูกกฎบัญญัติหรือไม่ที่จะรักษาคนให้หายจากโรคในวันสะบาโตคนเหล่านั้นนั่งนิ่งเฉยไม่โต้ตอบพระองค์จึงเอื้อมมือไปยังชายผู้นั้นรักษาเขาให้หายขาดและให้เขากลับบ้านไปพระองค์ถามคนเหล่านั้นว่าหากพวกท่านคนใดคนหนึ่งมีบุตรหรือโคที่ตกบ่อในวันสะบาโตท่านจะไม่ดึงตัวเขาขึ้นมาทันทีหรือคนเหล่านั้นก็ไม่อาจตอบคำถามได้ไม่ได้สังเกตเห็นแขกในงานเลือกที่นั่งของผู้มีเกียรติพระองค์จึงกล่าวเป็นอุปมาว่าเมื่อมีคนเชิญท่านไปงานเลี้ยงสมรสก็อย่านั่งในที่ของผู้มีเกียรติเพราะอาจจะมีผู้ใหญ่ซึ่งมีตำแหน่งสูงกว่าท่านมาร่วมงานหากเป็นเช่นนั้นแล้วเจ้าของงานต้องมาพูดกับท่านว่าขอได้โปรดให้ที่นั่งแก่ท่านผู้นี้เถิดแล้วท่านจะได้รับความอายที่ต้องเลื่อนมานั่งในที่ซึ่งด้อยที่สุดแต่เมื่อท่านได้รับเชิญจงนั่งในที่ซึ่งด้อยที่สุดเมื่อเจ้าของงานมาเขาจะพูดกับท่านว่าเพื่อนเอ๋ยเชิญเลื่อนไปนั่งที่ดีกว่านี้และท่านจะได้รับเกียรติต่อหน้าแขกทั้งหลายในงานด้วยว่าคนที่ยกย่องตัวเองก็จะถูกเหยียดลงแต่คนที่ถ่อมตัวก็จะได้รับการยกย่องและพระเยซูก็กล่าวกับผู้ที่เชื้อเชิญพระองค์ว่าเมื่อท่านจัดงานเลี้ยงอย่าเชิญสหายและเครือญาติหรือเพื่อนบ้านที่มั่งมีถ้าทำเช่นนั้นเขาก็จะเชิญท่านบ้างเป็นการตอบแทนแต่เมื่อมีงานเลี้ยงก็จงเชิญผู้ที่ยากไร้คนพิการคนง่อยคนตาบอดและท่านจะเป็นสุขเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถตอบแทนท่านได้แต่ท่านจะได้รับคืนในวันที่ผู้มีความชอบธรรมฟื้นคืนชีวิตจากความตายอุปมาเรื่องงานเลี้ยงครั้งใหญ่ผู้หนึ่งซึ่งเอนกายอยู่กับพระองค์ด้วยได้ยินดังนั้นจึงบอกพระเยซูว่าผู้เป็นสุขคือผู้ที่ร่วมรับประทานอาหารในงานเลี้ยงในอาณาจักรของพระเจ้าพระเยซูตอบว่ามีชายผู้หนึ่งกำลังเตรียมงานเลี้ยงใหญ่และเชิญแขกมากมายเมื่อพร้อมก็ส่งคนรับใช้ไปเชิญแขกว่ามาเถิดทุกสิ่งพร้อมแล้วแต่แขกทุกคนมีข้ออ้างต่างๆกันไปคนแรกพูดว่าเราเพิ่งซื้อที่นาจะต้องไปดูฉะนั้นขอตัวด้วยอีกคนพูดว่าเราเพิ่งซื้อโคไว้5คู่เราคงต้องไปลองให้มันลากดูต้องขอตัวด้วยอีกคนพูดว่าเราเพิ่งสมรสฉะนั้นเรามาไม่ได้คนรับใช้จึงกลับมารายงานนายตามนั้นครั้นแล้วนายเจ้าของบ้านโกรธมากจึงสั่งคนรับใช้ว่าจงไปพาคนยากไร้คนพิการคนตาบอดและคนง่อยที่อยู่ตามถนนซอกซอยในเมืองมาที่นี่ทันทีคนรับใช้พูดว่านายท่านสิ่งที่ท่านให้ทำนั้นทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังมีที่ว่างอีกแล้วนายก็บอกคนรับใช้ว่าเจ้าจงไปพาคนที่อยู่ตามถนนตรอกซอยในชนบทมาที่นี่บ้านของเราจะได้เต็มและขอบอกพวกเจ้าว่าไม่มีใครสักคนในบรรดาแขกรับเชิญที่จะได้ริมรสอาหารของเราจบการอ่านพระคัมภีร์ประจำวันที่ 17 เมษายนพระเจ้าอวยพรครับ